เดินขึ้นไปแล้วเดินขึ้นไปแล้ว สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม คลิปนี้ก็มารับชมเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบโคมัสสุเก่านอกครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเล่นโพนปวกอยู่พี่น้อง เดินไปแล้วเดินไปแล้ว จอมปลวกดีนะพี่น้องมันไม่แข็งเท่าไหร่ครับ มันไม่ใช่หน้าแล้งหน้าแล้งนี่แข็งนะครับ เอา ตกลงแล้วตกแล้ว มีแตนไหมล่ะมีแตนไหมล่ะมีหนูไหม อ๋อเปิด ฝากระโปรงขึ้นมันไม่ไม่มันไม่มีท่อต่อขึ้นมานะพี่น้อง อันนั้นเขาทำท่อติดกับฝากระโปรงเลยพี่น้อง เห็นไหม ท่อไอเสืออยู่รถมันเล็ก ฝากระโปรงมันใหญ่พี่น้อง อืม ต้องทำใหม่ครับ เคลียร์เคลียร์แล้วพี่น้อง เร่งเครื่องเบามากครับพี่น้อง ถึงกับติดรถนิดนึงครับเร่งเครื่องเบาครับ โคมัสุแต่ก่อน ก็มี พี ซี สองร้อยรุ่นสามนะครับนี่ ขายแล้วก็ยังมาเล่นโคมัสุเหมือนเดิมครับ เฮ้ยงูอะไรงูอะไร มีงูด้วยพี่น้องมีงูด้วย โอ้ดินโพนอย่างสวยพี่น้อง เอาไปปลูกผักกาดเด้นี่ ปึ๊บปึ๊บโอ้ ยังไม่แตกพี่น้องยังไม่แตกยังไม่แตก